ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสมทวินรอบบรรเจิด นายกสมาคมอาสาสมัครประชาสงเคราะห์ จังหวัดพิษณุโลก พร้อมเหล่ามวลสมาชิก ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในอภิลักขิตสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ขอกราบลงเบื้องพระบาทภูวนัย ผู้ทรงสถิตกลางใจไทยทั่วร่า น้ำพระทัยเปี่ยมล้นพระเมตตา ปกเกล้าเหล่าประชาทั่วถิ่นไทย ทะทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ ประหนึ่งลัดส่องทางสว่างไสว พระเกียรติก้องโลกาขจรไกล ขอเทิดไท้องค์พระมหาจอมราชัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ